เวลาพูดอย่าสังเกตดูดีถ้าไปในกลุ่มวัยรุ่นกลุ่มอะไรทั้งหลายอะไรเนี้ยลองไปอามาว่าเจริญพรหนูหนูทั้งหลาย
หลับหลับศพ
มันไม่ฟัง มันก็เลยกลายเป็นว่า เหนื่อย อามาไม่ค่อยอยากจะไปบรรยายอยากจะไปอะไรเลยแต่ไปเจอ ไปเจอนักศึกษาเจออะไรต่างๆซึ่งเขากำลังดื้อกำลังอะไรกันเลยเขามีฮอร์โมนเขากำลังอยากจะผลักอะไรแสดงออกอะไรเยอะแยะ มาเคยเจอนะเขานิมนต์ไปนะมาก็ไปนั่งเขาขำมาละมากันสมัยก่อนเนี่ย ถามยั่วยวนถามบ้างบอกให้นั่งก็ไม่นั่งอะไรเงี้ยนะ แล้วก็ทีก็ถามล้อเลียน ถาม ทีเยอะเด็กผู้ชายก็ถามว่า หลวงพี่หลวงพี่ ขอไปนะตอนนั้นยังเป็น เออ บวชมาขอไปนะไม่มีกางเกงใน ไม่รู้สึกยังไงถามออกมาอย่างเงี้ยนะ มาอือหือ อามาก็จะทำยังไงนี่เด็กเหรอเนี่ยอามาก็ถามอามาก็ปุ๊บขึ้นมาทันที อามาก็หยิบไมค์มาก็บอกว่า หนู อายุเท่าไหร่ ก็บอกอายุ มีพ่ออยู่ไหมมีมีแม่อยู่ไหม เออหนูกลับบ้านลองไปถามพ่อหน่อยนะตอนพ่อบวชมีความรู้สึกยังไง เงียบเลยทีนี้ คำพูดอย่างนี้เขาไม่ถามกัน แล้วเขาให้รู้จักว่าอย่าไปคิดว่าพระที่มาเนี่ยพระโง่กว่าหนูอันนี้สำคัญมาก อย่าไปกันว่าโง่ถ้าโง่ไม่มาสอนหนูนะอะไรเงี้ย คือต้องมั่นใจว่าฉลาดถึงมาสอนแล้วหนูเห็นพระหนูอย่ามีปฏิกิริยาแบบนี้ มันไม่ใช่เป็นการเป็นการไม่ใช่เป็นการทำให้หนูเด่นขึ้นมานะอย่างนี้เขาเรียกแสดงความด้อยในจิตใจของหนู ความด้อยความไม่เข้าท่าเข้าทางสภาพจิตที่แย่ที่หนูผลักออกมา ที่เพื่อนหัวเราะกันทั้งหลายเนี่ยเพื่อนนึกว่าเจ๋งไง แต่จริงๆแล้วไม่ไม่ได้เจอคนที่เขาเจ๋งกว่านี่หนูลำบากอย่าไปพูดกับใครนะแบบนี้อะไร เขานั่งเงียบกันทั้งห้อง อย่างเงี้ยเนี่ยมาไม่ค่อยอยากจะไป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 ดิวไปอะไร คือ คือ คือปัญหาเราไปเจอเด็กล้อเลียนแบบนี้ เด็กล้อเลียน แล้วก็มานั่งนึกว่าอ๋อ เราคงทำกรรมไม่ค่อยดีมา หรือกรรมส่วนรวมของพระสงฆ์ที่ไปทำ ทำให้ไม่เป็นที่เคารพ ของเด็ก เนี่ยพอเราไปทำกรรมมีทำพฤติกรรมร่วมกันเด็กก็เลยเหมามองว่าพระ ต้องเป็นคนไม่ได้เรื่องได้ราวอะไรเงี้ยนะ เราก็รู้สึกสลดใจเลยว่าบาปจะเกิดไม่ใช่น้อย กับสภาพสังคมในลักษณะที่วูบวาบเป็นสังคมฮอร์โมนอย่างเงี้ย วูบวาบนี่น่าเป็นห่วงว่าเออต่อไปเนี่ยพระสงฆ์เนี่ยจะเดินไปตลาดจะเดินไปที่ต่างๆแทนที่สมัยก่อนก็ดูแล้วเป็นที่เป็นเป็นทัศนานุตริยะเป็นการได้เห็นที่ยอดเยี่ยม แต่เมื่อสภาพสังคมเปลี่ยนไปข้อมูลเปลี่ยนไปทัศนคติของคนเปลี่ยนไปเขามองลบอย่างเงี้ยนะไอ้สนะเนี่ยลักษณะแบบเนี้ย อามาก็เลยวันก่อนมาก็เลยเรียกร้องว่าพระสงฆ์ พวกเราต้องลุกขึ้นมา ตอนนั้นที่พระมาอยู่กัน สองสามร้อยรูป ลุกขึ้นมาช่วยกันกล่าวธรรมะ อย่าอยู่เฉยๆว่างั้นเถอะ อย่าอยู่เฉยๆถ้าขืนอยู่เฉยๆทั้งๆที่พระสงฆ์มีความรู้กันค่อนข้างเยอะเนี่ย ถ้าไม่รีบลุกขึ้นมาช่วยบอกช่วยกล่าวช่วยแนะช่วยนำเนี่ย เนี่ย ต่อไปสถานการณ์ในอนาคตอันใกล้นี้จะลำบาก ก็เลยบอกเนี่ย ที่จริงสิ่งต่างๆเหล่านี้มันคืบคืบคลานมานานแล้ว คำสอนของพระพุทธเจ้าเนี่ยเผยแผ่มาได้ด้วยการประกาศนะ แต่ทีนี้บุคคลที่ประกาศเนี่ยเราจะผลิตบุคลากรที่เป็นพระสงฆ์พุทธบริษัทอย่างไร ที่มีองค์ความรู้ชัดด้วย ทั้งปริยัติและการปฏิบัติที่ถูกต้องดีงามเนี่ย ใช่ไหม ไอ้ตรงนี้แหละมันยาก ฉะนั้นใครที่เป็น คฤหัสถ์ทั้งหลายเหล่านี้ที่มีคุณสมบัติทั้งหลายเนี่ยก็ช่วยกันเข้ามาสู่ในร่มผ้ากาสาวพัสเยอะๆที่มีศักยภาพเนี่ย คือจะรักษาพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าได้ต้องอาศัยคน รู้ศึกษาที่ถูกต้องดีงามจริงๆกว่าจะผลิตกว่าจะศึกษาให้ถูกต้องดีงามได้ต้องใช้เวลาค่อนข้างเยอะ ในการที่จะนำออกในการที่จะเป็นแบบแผนแบบอย่างเป็นต้นเหล่านี้นี้เป็นต้น ก็เลยเมื่อกี้โยมถามว่า มันต้องรู้แค่ไหนพระพระต้องรู้และอย่างหนึ่งก็คือว่า ในปัจจุบันนี่ซึ่งเป็นเรื่องแปลก